ทุกคนคะเห็นวิวเมืองบูซ่าไหมคะ วิวภูเขา uludağ ดูทุกคนวิวสวยมาก วันนี้เห็นภูเขาชัดมาก เนี่ยสีขาวๆข้างบนนี่คือหิมะนะคะ ทุกคน คือปกติอาจจะมองไม่ค่อยเห็น เพราะว่าหมอกลง แต่วันนี้ก็มีหมอกนะ แต่ก็ไม่เยอะไง ซูมซูมซูมเข้าไปดูใกล้ซูมซูมนี่หมอก โอ้โห วันนี้วิวสวยมาก วันนี้เห็นภูเขาชัดมากอะทุกคน วันนี้ออกมาข้างนอกพอดีไง ถ่ายไว้สักหน่อย ดู ทุกคน นี่คือภูเขา uludağ นะคะ ภูเขาที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของเมืองบูซ่าค่ะ หน้าหนาวแบบนี้นักท่องเที่ยวจะนิยมมาเล่นสกีกันนะคะ ข้างบน กล้วยก็คือขึ้นไปปิกนิกไปชมวิวบ่อยๆ นี่ สวยมากทุกคนพาดผ่านเมืองบูซ่า เกือบจะครึ่งเมือง แล้วก็อยู่ในเมืองด้วยนะ เนี่ย ตอนนี้เราอยู่ในเมืองนะ ดูสิทุกคนอุ้ยสวยมากวันนี้ภูเขาสวยมาก ก็เลยถ่ายมาให้ดู ดูดูดูเลิศดู เนี่ยภูเขาลูกนี้แหละที่กล้วยอ่ะชอบไปเอาน้ำอ่ะ ไปซื้อน้ำอ่ะมาเขาเรียกอะไรวะ ไปกรอกน้ำอ่ะที่กล้วยไปกรอกน้ำดื่มอ่ะกับอาริฟนะเออ ไอ้น้ำดื่มที่กล้วยเอามาดื่มอ่ะ มาจากภูเขาลูกนี้แหละ น้ำดื่มบริสุทธิ์ เนี่ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรไม่ใช่น้ำแร่นะแต่ก็เกือบจะน้ำแร่แล้วแหละก็คือแซ่บมากน้ำแซ่บมาก เนี่ย ถ้าใครมาเที่ยวตุรกีนะ แล้วได้ดื่มน้ำอ่ะดื่มน้ำเปล่านะคุณดูฉลากเลยว่ามาจาก uludağ มาจากภูเขา uludağ หรือเปล่า เห็นตีนเขาไหมนั่นตีนเขานี่มีแต่บ้านคนเลยนะเห็นไหมปะบ้านคนทั้งนั้นเลยนะน่ะตีนเขาน่ะ แล้วตรงนั้นน่ะ เวลาหิมะตกก็คือโอ้โหคลุมเลย เวลาหิมะตกอ่ะ ตอนนี้ก็น่าจะมีหิมะเนี่ยเห็นปะเห็นปะสีขาวๆเนี่ยตรงเนี้ยไหนอะตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงไหนอะตรงเนี้ยตรงเนี้ยบ้านคนเห็นไหมเห็นปะเห็นปะตรงตีนเขาอ่ะ บ้านคนนั้นน่ะนะเพราะว่าตุรกีน่ะเป็นประเทศที่มีภูเขาเยอะมาก ก็จะมีบ้านคนตั้งอยู่ตีนเขาก็คือไม่แปลกไม่แปลกเลย ดูทุกคนวิวภูเขา ตอนนี้อยู่ที่เมโทรมาร์เก็ตเนี่ยแล้วก็คือเพิ่งสังเกตว่ามันเห็นภูเขาเนี่ยเห็นภูเขาชัดมาก ดูวิวภูเขา ดูภูเขานี่วิวภูเขาสวยมากดู